ทอดใจพอดี
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครอบครัวนี้
พ่อแม่
<laughs> ครอบครัวธรรมะ
เดี๋ยวนะ
มา มาดูต่อในเรื่องอะไรคะ
ได้แล้ว
ทิ้งเอาไว้น่ะ
ตอนที่ทำทำอะไรอยู่ติดอาเก๋
ฮะ เราคุยกันเรื่องอะไรไว้ เรื่องโดนด่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อักกะอักกะ
โดนด่า เรื่องโดน
อัก
เรื่องของ
ด่า
กสาวโส
การโดนด่าใช่ไหม
ทำไมทำไมถึงมาตรงจุดเนี้ยเลยล่ะ
เออ ใครมั่งที่โดนด่าได้อย่างเงี้ยนะ มาดูสิ
ได้แล้วโอเค
ด่า
ใครนั่งที่ไม่โดนด่า
ด่าไม่เคยโดนหรอก
มีคนที่โดนด่าหลายคนนะเนี่ย ดูสิ
นะ
หน้าหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สามน่ะ นะ เรามาดูซิว่าใครมั่งที่โดนด่า อ่ะ เมื่อเช้าเราพูดไปแล้วว่า ใครเกิดมาเป็นชาติไหน ชาติเป็นสัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์มากเท้า
ใช่ไหม
สัตว์ไม่มีเท้าโดนด่าหมดเลยนะ
ใช่
สี่สามสี่สาม
ชาติเชื้อเนี่ยนะ เชื้อชาติ เห็นไหมคะ ชาติเชื้อเชื้อชาติ
ใช่
เอ๊ะ เขียวมันอยู่ประเทศไทย มันเป็นชาติไทยไหมเนาะ
ชาติไทย
เป็นเด็กชาติไทย
ชาติไทย
นะ เออ เขียวไอ้มอมแมมอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
อืม
เชื้อชาติไทย
<laughs> เป็นเด็กไทยทั้งหมดเลย
โอเคครับ ได้เลย
เด็กสี่ขาน่ะนะ เด็กวัด เด็กวัดสี่ขา โดนด่าหมดเลยนะ เออ เพราะว่าชาติเชื้อมันมาจากเชื้อต่างกัน
ใช่
แต่มีความเกิดเหมือนกัน ชาติเหมือนกัน อาพาโท ดูซิว่า
อาพาโท
แม้แต่โรคยังโดนด่าเลยนะ
อาพาโท
เชื้อโรคโดนด่าหมดเลย
โรคเรื้อน
ไม่มีเว้น
ผมผมผมไม่ด่าผมไม่ด่า
ไม่ เรากำลังจะพูดถึงสภาวธรรมที่แบบว่าโทสะเจตสิก
ตัวเองโรคประสาทยังโดนด่า
ที่อยู่ในโทสะมูลจิตสอง ด่าเชื้อโรคนะคะ ด่าโรคภัยไข้เจ็บนะ โรคภัยไข้เจ็บมีอะไรมั่ง ในนี้ท่านบอกว่ามีโรคเรื้อน กุดถัง
กุดถังคืออะไร
ขี้กราก ขี้กลาก ขี้เกลื่อน แล้วมีอย่างอื่นอีกนะ ไม่ใช่มีแค่นี้อ่ะ
ขี้กากขี้เกลื่อนขี้เกลื่อน
อันเนี้ยเป็นเป็นโรคชั้นต่ำ แต่มีโรคชั้นสูง
โรคอะไรโรคทะเยอทะยาน
โรคชั้นสูงก็คือ
โรคประสาท
โรคหัวใจ
โรค
โรคเส้นประสาท เป็นโรคประสาท
โรคหัวใจ
แล้วก็โรคกระเพาะอาหารนี่โรคชั้นสูง
โรคสูง
โดนด่าหมดเลย
อืม
เออ ถ้าคนที่เป็นโรคกระเพาะนะ
อ่ะ
เออ โรคกระเพาะก็คือกระเพาะมีโรคแทรกแซงใช่ไหม โรค
ครับ
กระเพาะมัน มันเป็นอะไรฮะ ถึงเป็นโรคได้ฮะ
เป็นแผล
เออ <laughs> อะไรทำให้แผลเกิดขึ้น เกิดขึ้นที่กระเพาะอะ
อาหารนี่แหละ
อาหาร
อาหารเห็นไหม
อาหารการกินนี่แหละ
ทานอาหารไม่ตรงเวลา
แทนที่จะไปด่าต้นเหตุแต่ด่ากระเพาะอาหาร
ครับ
<laughs> ด่ากระเพาะ
ใช่ไหม
ไปด่าผล มันต้องไปด่าอาหาร แต่ทีนี้
เบาหวานครับนั่น
เออ
คุยเบาหวาน
ไม่
โอ้ยชีไม่
ไม่ เบาหวานนี่เป็นโรค โรคโดนด่าชั้นสูง
นครสวรรค์กินเลยกิน
อ๋อ ไอเบาหวานนะ
ไอเบาหวาน
เขาอ่ะ นี่ก็ three in one
กาแฟ
three in one
กาแฟดำ
เออนะโรคพวกนี้เป็นโรคชั้นสูงแต่โรคพวกโรคกลากโรคเกลื้อนพวกนี้เป็นโรคชั้นต่ำโดนด่าหมดนะถ้าใครเป็นเนี่ยนะแล้วโลกไม่รู้สึก
ครับ ครับ
อ่าค่ะโถ
หรอกนะอืม เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดมีแต่ไม่รู้ว่าเหตุปัจจัยนั้นคืออะไรนะลิงคิกังด่าที่เกี่ยวกับรูปร่างสันฐานเอาโห
อ้วน
ถ้าถ้าเกิดว่าด่าแบบ
อ้าว
อ้วน
แบบระดับต่ำๆ
โอ้ยไอคนสวย
อันนี้ด่าระดับสูง
ด่าฉันสูงไอคนสวยไอคนน่ารัก
นี่ไงคุณนี่คนเก๋เก๋ไก๋
เออคุณเก๋เก๋ไก๋เออคุณเก๋ไก๋
คนที่สง่านะองอาจกล้าหาญเอ๊ะเขาด่ากันยังไงเหรอคะเขาด่ายังไง
ดูดีมีสง่า
อันนี้เป็นคำชม
อะไร
ไม่
เสีย
เป็นคำ
ดูดีมีสง่า
ดูดีมีสง่านะเนี่ย
เป็นคำเสียดสีหรือเปล่า
เออเจตนาแบบว่าแอบแอบนิดๆเนาะ
ด่าอย่างเงี้ย เสียดสี
ครับ
เออ แอบแอบนิดๆอะไรแอบอะ
ริษยา
ความริษยา
ริษยาชัด
แหม เห็นเขาสวยไม่ได้เลยนะ
ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยจริงๆนะเนี่ย
ริษยาจริง
เออ เห็นเขาเก๋ไก๋เห็นเขาสง่า
ผู้ชายยังไม่ค่อยมี
พอคนสง่าเดินมานี่เรามองแล้วโอ้ย
คำด่า
มองเลยนะ
อ๋อเฮ้ยทำเป็นสง่านี่เหรอเหรอ
ไม่หรอกริษยาเกิด
ๆไม่หรอก
ริษยาออกหน้าออกตาเลยแหละ จะบอกไว้เลย เรื่องพวกนี้นะ มีความริษยาในเขา
ออกแนวริษยา
เออ ริษยามันเป็นหนึ่งในลูกน้องกลุ่มของโทสะใช่ไหมคะเป็นโทจตุกะ
ครับ
ใช่ไหม เป็นพวกอิสสา
อิสา
อ่า อิสสา คือ คือเมื่อริษยาเขาเมื่อไหร่แล้วก็โทสะก็คือ ความไม่ชอบใจเนี่ยเป็นโทสะหรือว่าเป็นโทมนัสเวทนา
โทม
ๆเป็นโทสะ
เป็น
โทสะ
ฮะ
เป็นโทสะไม่
เป็นอะไรคะ
โทสะ
ชอบใจเนี่ยเป็นโทสะถ้าโทมนัสมันเสียใจ
โทมนัส
เนี่ย
อ่านี่โทสะ
อ้าว โทมนัสเวทนา ตะกี้บอกว่าไงนะ
เป็นโทมนัส
โทมนัสใช่ไหม
ไม่ชอบใจ
ไม่ชอบใจ
โทมนัส
ไม่ชอบใจนะ
ไม่ชอบใจก็คือโทมนัสนะ
โทมนัส
ความไม่
โทมนัส
เป็นโทมนัส
พอใจ
ก็เป็นโทมนัส
เป็นโทมนัส
โทสะ โทสะมันต้องไปทำร้ายนะ
ใช่ทำลาย
เอาต้องทำร้ายด้วยเหรอโทสะเนี่ย
อ่า
ฮะ
ต้องมีโทสะเป็น
ทำร้ายใช่
ทำร้าย
มารดาใช่ไหม
ค่ะ โทสะนี่จะต้องทำร้ายอย่างเดียวเลยค่ะ
ทำร้าย
เหรอคะ
โทสะนี่เป็นตัวดุดันนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นตัวดุ
ตัวผลักดัน
เป็นตัวดุ เป็นตัวแบบว่า โห หยาบ
แรง
มีคนชื่อหยาบไหมคะ
ไม่คุณคุณหยาบไม่มีอ่ะ
แต่คุณอ่อนเนาะ
เข้าใจ
มีคนชื่อหยาบไหม ในโลกใบนี้
ใจถ้าเกิดถ้าเกิดเรา
นะ
ที่อยากยังไม่เคยเจอ
ว่าใจใจหยาบอย่างเงี้ยอยู่ใจหยาบได้อยู่
คือใจอะหยาบ
ใจหยาบ
อืม
ใจหยาบ
คนใจหยาบ
ใจหยาบคือกระ
อ่ะโดนด่าได้เหมือนกันนะ
แต่กระด้าง
คนใจหยาบ คนใจร้าย
เออใจหยาบใจร้าย
คนใจชั่วเนาะ เออ เนี่ยโดนด่าได้เหมือนกัน อ่า ใครด่าใครฮะ โทสะด่าโทสะเนาะ
ครับ
เออ โทสะในตัวอีกคนนึงไปด่าโทสะ
โทสะอีกตัวหนึง
ในตัวอีกคนนึง
เห็นโทสะเขา
เราด่าเขา
เออ
เอ๊ะถ้าไอ้คำวิจารณ์อะ
ฮะ
คำวิจารณ์
วิจารณ์
วิจารณ์ก็โทสะนี่แหละ
วิจารณ์ก็คือตัวนินทาเนาะ
ครับ
นินทาด้วยอำนาจของโทสะ
จัด
ใช่
ก็ได้
อยู่จัดอยู่ใน
โทสะ
นินทาด้วยอำนาจของโลภะก็ได้นะ
จัดอยู่ใน จัดอยู่ในนินทา
ชอบเขา
อ๋อน่าจะเป็น
วิจารณ์
ชอบเขาจึงนินทาเขาอะเออ
น่าจะ น่าจะเป็นโลภะอาจารย์น่าจะเป็นโลภะ
เออเพราะว่า
ชอบเขารัก
มากกว่า
เพราะว่า
เขาจึงนินทาเขาใหญ่เลยเออ
ใช่
คิดถึงเขาจนคิดถึงล้น ล้นอกเออ
อ่า
ล้นปากเออล้นออกมาเลย
ใช่ครับ วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เป็นโลภะหมดเลย
เออ ชอบใครก็วิพากษ์วิจารณ์ได้นะ
ใช่
หรือว่าเกลียดเกลียดใครไม่ชอบใครก็
ทำไมเธอสวยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
วิพากษ์วิจารณ์ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เธอสวยอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมเธอสวยอย่างนี้อย่างเงี้ย
คอมเมนต์พวก
เออ
commentator
วิพากษ์วิจารณ์
คอมเมนต์น่ะเหรอฮะ
วิพากษ์วิจารณ์ก็ เออ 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 นั่นแหละ
นั่นแหละครับอันเดียวกันโลภะ
อืม ตัวโลภะก็ได้พูดถึงนะ แต่มันอยู่ที่เจตนาว่า
ครับ
เจตนาที่แบบคิด คิดแบบจะทำร้ายเขาด้วยอ่ะ อันนั้นเป็นโทสะ
อ๋อต้องคิดทำร้ายด้วยเออใช่
อ่าเจตนาตั้งใจใช่
ต้องประกอบ
ตั้งใจด้วย เห็นเขา เห็นเขาพลาดนิดนึงก็นะ ก็รีบ
ดีใจ
ทันทีเลย
หัวเราะยิ้ม
วิพากษ์วิจารณ์
เยาะ
Commentator
นินทาว่า
เย้ย
ไอ้นั้นไม่ใช่เพราะไอ้นั้นเจตนา
กล่าว
อีกครั้ง
ให้เขาแก้ไข
อ๋อแก้ไข
บางทีนินทานี่เราเราเข้าใจว่านินทาไป
สิ่งที่ข้อข้อที่เสียไม่ได้
ไปในเรื่องของ เอ่อ โทสะอย่างเดียวเนาะ โลภะอย่างเดียวอย่างเงี้ย บางทีเรามองไปด้านนั้นเลยเนาะ เพราะว่าเราชอบใครเราจึงพูดถึงคนนั้นเหมือนกับนินทาคนนั้นเอาไว้
ครับผม อย่างเดียวอาจารย์
จริงจริงๆแล้วมันมีก็มีโทสะได้เหมือนกันที่นินทาเขาอะนะ ไม่ชอบเขา
อ่าใช่
ชอบเขาหรือไม่ชอบเขาก็เอาเขามานินทาได้ใช่
อาจจะมี อาจจะมี
มีค่ะ เพราะว่าโลภะกับโทสะเนี่ย
มี
มันเป็นตัวที่แบบตีคู่กันเลยสลับกันเกิด ระหว่างเรื่องราวที่เขาไปเจอไว้อะนะ
ครับครับครับ
เออเขาไปเจอเอาไว้ยังไงยังไงก็ต้องพูดออกมา
ต้องมีอ่า
แล้วไปอยู่กับพวกที่มีเป็นพวกวิตกจริต
อืม
ยิ่งหนักเลย ใครก็ตามวิตกจริตเนี่ย เป็นคนวิตกจริตจะไม่อยู่คนเดียวนะคะ จะชอบเข้าสังคม มีอะไรก็ต้องยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ตลอด
ร้านทำผม
อืม
มีเรื่อง อุ้ย
ยกจิตยกจิตขึ้นสู่อารมณ์อยู่ตลอด
มีการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ตลอด อารมณ์นั้นต้องเป็นอารมณ์ที่ทำให้มีการเม้าท์มอย
ร้านทำผม
มีการเมาท์มอยกันไม่หยุดเลย
อ่ะ
เรื่อง เรื่อง เรื่องคุยกันเนี่ย ขอให้บอกงี้นะ เออ เออถ้า
อาจารย์
ขอให้บอกเถอะ
มันในอารมณ์
เออนั่นแหละ
คน
มันในอารมณ์ใช่
คนที่
ฮะ
คนที่ประเภทแบบว่าอยู่แล้วแบบทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็แบบลนตลอดเวลาจ้ะอันนี้พอมี
อยู่แล้ว อะไรอะลงอะไรพา
อะไรอะไร
คือแบบ
กันลง
ทำอะไรแล้วลนลาน
เขา อ่าใช่อยู่แบบ
ทำแบบโบราณ
อ๋อ
ลืมคำว่าลาน
รน
ไม่ไม่คือแบบเหมือนแบบ
ไม่รวนแล้วนะ
ลืมพระรานครับ
ว่า
รนราน
ใช่จ้ะ
รนราน
สติ
อ๋อ
เวลาเขาขับรถเนี่ยคือเราให้เขาขับรถอะแต่
จิตเขาไม่นิ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่อายุเยอะแล้วนะ
จิตไม่นิ่งอันนี้คือมันเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายเขาอาจจะมี
สติ
สมาธิ
อะไรด้วย
สติสมาธิ
สมาธิ
ทั้งทั้งนามทั้งรูปนะ
สั้น ครับครับ
ที่เขาแบบว่าเป็นอย่างนั้นนะ
สมาธิสั้นนะที่เขาเรียกว่าคน
เออด้วยใช่
งงมากก็คือแบบไปด้วย
สมาธิสั้น
ใครมีสมาธิยาวมั่ง
กันเนี่ย <laughs>
สมา
มีแต่คนมีสมาธิสั้นทั้งนั้นแหละตรงเนี้ย
เวลาปัญหาเกิดแล้วเราทำไม่ได้
จริงว่า คณิกะสมาธิไง มีใครบ้างสมาธิยาวตอนนี้
สมาธิสั้น แต่รักเขายาวเฮ้ย
นะ มีแต่คณิกะสมาธิทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวก็สมาธิดี ก็เดี๋ยวก็สมาธิเสีย
เริ่มก็จะเป็น
เดี๋ยวก็คิดดี เดี๋ยวก็คิดเสียใช่ไหม
ใช่ ครับ
สมาธิสั้นกันทั้งนั้นเลย มีใครสมาธิยาว
แต่จะมียาวก็ต่อเมื่อถีนมิทะเข้า
ไอ้ ไอ้นั่นก็สมาธิสั้น
ครับ
สั้นทีละขณะจิตไง
หลับหลับเลย
ทีละขณะจิต
หลับเลย
อ้าวในขณะที่หลับนะถามว่า ในขณะที่เสื่องซึมนั่นน่ะนะ ถีนมิทธะเกิดดับเกิดดับไหมล่ะ
เกิดดับเกิดดับ
ถ้า เกิดทีนึงก็หนึ่งขณะ ดับทีนึงก็หนึ่งขณะ
ครับ
เกิดทีนึงดับ เกิดดับอย่างเงี้ยหนึ่งขณะ เกิดดับก็หนึ่งขณะใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
แต่ว่ามันมองไม่เห็นไง
มันจะหลับอย่างเดียว
เออเรียกว่า ไม่เห็น ไม่เห็นการสืบต่อ เรียกว่า
ครับ
สันตติไม่ขาดเข้าใจปะสันตติ
อืม
สันตติคือการสืบต่อ
ครับ
คือไม่มีสติ ไม่มีปัญญาพอที่จะไปเห็นว่ามันขาดกันนะ แต่ละขณะอะมันขาด มันขาดกัน มันไม่ใช่ติดกันเป็นพืชเหมือนไอ้กาวที่เขาติดกันแน่นๆนะไม่ใช่
อื ม
นะ เรียกสันตติขาด ถ้ามี อ่า ถ้ามีสติสัมปชัญญะปัญญาเข้าไปรู้จริงๆเนี่ยก็จะเห็นความจริง ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าสันตติขาด
อ๋อ
คณะสัญญาแตก
อ๋อ
คณะแปลว่าก้อนนะ
ครับ
สัญญาที่จำได้หมายรู้ว่าเป็นบัญญัติเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยไม่มีละ อันนี้คณะสัญญาแตกนะ แตกคณะสัญญา เพราะฉะนั้น อะไรเหรอ
เขาเขาใครเอ่ย
ไม่ไม่
อ่า
ขออาจารย์
ให้รู้ว่าอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าเราบอกว่าพวกที่เรียกว่าสมาธิสั้นนี่เป็นสำนวนใช่ไหมคะ
ครับ
อืม สำนวนบอกสมาธิสั้นนี่พวกหมายถึงว่าอุทธัจจะมันมีกำลังเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อุทธัจจะมีกำลังนะ เมื่ออุทธัจจะมีกำลังความฟุ้งซ่านจึงมีมาก จับอารมณ์ไม่มั่น เมื่อฟุ้งซ่านมีมาก จิตจับอารมณ์ไม่มั่นมันก็ซัดสาย เมื่อจิตซัดสายก็ทำให้บุคคลนั้นน่ะเหมือนกับรนรานใช่ไหม รนรานแบบ อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ เวลาขับรถนี่ก็แบบ เขย่าเขย่าเงี้ย เราก็นั่งข้างหลังเอาเถอะ เหมือนนั่งอะไรสักอย่างนึง เหมือนเล่นเล่นของเล่นอะไรสักอย่างนึงเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ขับไปหน่อยนึงก็ฟืดเอา นั่งต่อ ขับไปหน่อยก็ฟืดเอา
อืม
นั่งต่อเงี้ย
อ๋ ครับครับ
อ่ะสังเกตได้ง่ายใช่บางคนแบบอืม
เอาไหม เออ แล้วเวลาขับนะ
เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยว
อย่างเงี้ย พวงมาลัยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เราก็เอนไปด้วย เดี๋ยวไปทำอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ออกกำลังกายอยู่ในรถอะ
อ๋อ
เมื่อยหมดทั้งตัวเลย <laughs> เออ เนี่ย แต่บางคนขับนิ่ม ขับนิ่งเงี้ย เพราะอะไร จิตนิ่งไง ที่จิตนิ่งว่าสมาธิมันทำงานอย่างต่อเนื่อง
อ่าอ่าอ่า
นะ อันเนี้ยการซัดสาย แม้ว่าอุทธัจจะจะเกิดขึ้นในขณะที่ขับรถก็ตามอะนะแต่ในขณะนั้นเนี่ย
แต่เบา
มันคือมันสมาธิที่แบบทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นมันเอกคตามันตั้งมั่นกับสิ่งนั้นมากกว่า
อ๋อ ครับ
ความประมาทเลยมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
เออ แต่บางทีจิตเนี่ย ถ้ามันแม้นไปคิดเรื่องอะไรในขณะที่ถือพวงมาลัยอยู่ขับอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าจิตคิดถึงเรื่องข้างหน้าอย่างเงี้ย บางทีก็แบบว่าตาเนี่ยมองจริงๆนะ เหมือนคนหลับในเลย ตานี่เหมือนมองจริงๆอะ แต่ว่าปรากฏว่าไปเสยก้นเขาดังปังเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ แต่จิตมันน้อมไปหาเรื่องนั้นเยอะไปคิดมากไป
เลยไม่มองเห็นข้างหน้า
นี่ ใช่ไม่เห็นข้างหน้า เหมือนลืมตานี่แหละ
อ๋อ
แต่มองไม่เห็น
บอดตาใสงี้นะ
มันมองมองใช่ค่ะ มันมองเห็นนะ
อืม
แต่ว่าใจมันไม่ได้มนสิการ
ใจ
ไม่ได้มนสิการเจตสิกอะ มนสิการเจตสิกอะไม่ได้มาทำงานตรงนี้
ครับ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 
แต่มนสิการเจตสิกเกิดที่สุทธมโนทวารวิถี
ครับมันครับเหมือนฝันอืม
เข้าใจไหม อืม อืม ไม่ ไม่ ไม่ได้ฝันนะคะ แต่ว่ามันนั่งอยู่ขับรถอยู่อะ
ว่าเหมือนเหมือนฝันหรือเปล่า
ไม่ไม่อะไม่
ไม่เหมือนอ๋อ
มันมีในนี้เนี่ยหมายถึงว่าใจอะ มัน มันคุกรุ่นไปด้วยอำนาจของอารมณ์
อ๋อ
จิตกับอารมณ์ที่ทำงานอยู่ในใจมากเกินไป ทีนี้การเห็นเนี่ยมีไหมเห็น แต่ว่าการเห็นตอนนี้นี่สู้ สู้ใจที่แบบมันมีความ
ใจ
มีเรื่องราวอะ ใจที่มันมีเรื่องราวใหญ่ๆเยอะๆอะที่มันกำลังแบบทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
อืม ถ้าเขาตายตอนนี้
จะทำยังไงดี ถ้าตายตอนนี้ก็เศร้าหมองอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปตามที่คิดจิตคิด
เพราะนึกคิดกังวลอยู่ใช่
เศร้าหมองใช่
อ๋อถ้าคิดเรื่องอะไรก็จิตตามนั้นเลย
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่แหละ มันเร็วอย่างนี้เลยนะ อ่า ถ้าหากว่า ยิ่ง ยิ่งไม่ได้ฝึกดูฝึกรู้เขานี่ยิ่ง ยิ่งหนักเนาะ อ้าว เราพูดถึงเรื่องอะไรกันตอนนี้ ฮะ
พูดถึงโรคไม่ใช่โรคสีลิงคะอะไรอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลิงคะ
พูดถึง
พูดถึงลิงขี้กัง
ลิงอ๋อลิงขี้กะไม่ลิงคะ
เออ โอ้โห นะ คนที่อะไรสูงต่ำดำขาวอ้วนผอม
ลิงที่กัง
อ่านะ
ครับ
เนี่ยกำลังบอกว่าถ้าจะด่าคนอ้วน ด่าคนผอม ด่าคนเตี้ย ด่าคนสูง ด่าคนแคระอย่างเงี้ยนะ โอ้ย นะ นี่เขาเรียกว่าด่าแบบรูปร่างสันสันฐานที่ชั้นต่ำอืม
อ๋อ ครับชั้นต่ำโอ้ไม่สมควรพูดเลยอืม
แต่ถ้า ด่ารูปร่างสันฐานที่สูงก็เช่นนะ สวยเก๋สง่าองอาจกล้า เอาไปด่าได้หมดเลยค่ะ ใครที่มีรูปร่างลักษณะยังไงโดนด่าหมดเลยนะ ในโลกนี้ไม่มีใครด่าใครไม่มี <laughs> มีคนด่าคนทุกคนต้อง ถ้าโทสะเกิดเนี่ย เหตุปัจจัยมันพร้อมเนี่ย พลังของการด่านี่นะ โอ้ย สุดยอดเลยด่าได้หมดนะ <laughs> พลังโทสะ <laughs> อันนี้เนี่ยถามว่าตัวของอาจารย์เคยไหม โอ้ ก็เคยมาแล้ว เคยมีคนพูดมาแล้ว
นะ
เออ
ครับ
เตี้ยก็พูดมาแล้ว
อุ้ยรับไม่ได้อะ
รับไม่ได้ใช่ไหม
อืม
<laughs>
<laughs> อาจารย์
<laughs> ทำไมไม่รับอ่ะ <laughs> เออ จริงๆแล้วนะ ก็นึก ก็นึกว่า เอ๊ะ ไอ้ที่มัน ที่มันตัวเล็ก ที่มันตัวเตี้ยเนี่ย เราจะโทษใครได้ ถ้าเราไม่ได้เรียนนะ ถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้านะ เราก็คงจะบอกว่าพ่อแม่ทำให้เราเตี้ย เพราะพ่อแม่เราตัวเล็ก อย่างเงี้ยนะ เราก็ไปโทษชาวบ้านทั่วหมดเลย
โทษกรรมการ
บอกว่าตระกูลของเราเชื้อชาติของเราเป็นคนเตี้ย อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออ เราก็ไปโทษหมดเลยนะ เผ่าของเราอะเตี้ยหมดเลย <laughs> เออ ตระกูลเราเงี้ย แต่พอมาเรียนธรรมะแล้วได้รู้ว่า อ๋อ มันทำกรรมอย่างนี้ เพราะว่าคนที่อยู่ในเป็นพี่น้องกันนะ เขาสูงก็ ก็มี อย่างเงี้ย
อ่า
เขาสูงก็มีนะ
อ่า อ่าอ่า
ใช่
คนที่สูงนั่นนะทำทำบุญต่าง
สูงลิบ
ใช่
แล้วเราตัวนิด
นะ เออ แต่เราตัวแค่นี้อย่างเงี้ย เรากำลังน่ารักไง
ใช่ใช่
ช่าง ช่างสรร
ใช่เวลาเขาว่าเราเราต้องอย่างนั้น
เรื่องจริง
ช่างสรรหาคำมาปลอบใจตัวเอง
เราต้องมั่นใจ
เนี่ย พวกเรานี่สันฐานใกล้เคียงกันเนี่ย
กำลังน่ารักค่ะ
พวกเรานี่สันฐานใกล้เคียงกัน พวกเราจึงเป็นพวกที่น่ารักในกลุ่มเดียวกัน
ไม่ได้ละเรานั่งหลังเราเรานั่งหลังเราเดือดร้อนเราต้องมานั่งหน้า
เออ เออเรียกไม่มีใครแพ้ไม่มีใครแพ้ใครเลยนะ อ้าว มาต่อ โดนด่าหมดนั่นแหละพวกเราอ่ะ
ไม่ได้ต้องนั่งหน้าต้องนั่งอยู่นี่ละไปนั่งหลังสุดที่บอกว่า
เออ อ่ะ ต่อไปกิเลสา กิเลสยังโดนด่าเลย เห็นไหม
อ่า
โอ้โหนะ
ไม่หลัง
กิเลสฝ่ายต่ำท่านบอกว่า เอ่อ คำด่าว่าเจ้าโทโส คนขี้อิจฉาริษยา เห็นไหม เอ่อ คนมีตัณหาจัด มีทิฏฐิมานะมาก เห็นไหม กิเลสยังโดนด่าเลย มันไม่ได้ด่าโดนเรานะ โดนกิเลส <laughs> ด่าโดนกิเลส ไม่ได้ด่าโดนเรานะ เออ ให้เข้าใจว่าเนี่ยนะ กิเลสยังโดนด่าเลย แบบโทสะด่ากิเลส อ่ะ โทสะด่ากิ ด่าโทสะได้ไหมคะ
ได้
โทสะด่าโทสะก็ได้ เห็นไหม เออ ถามว่าตัวเราด่าตัวเราก็ได้นะ ที่เป็นคนเจ้าโทสะอย่างนี้นะ
อ่า
แต่ใครล่ะจะด่าตัวเอง